เบอร์ลมอนพีบุรณียแต่ว่าเนี่ย ฮะ
จะปาคีแล้วกะ
จะปาพีแล้วกะ พี่พ่อจะปาคี ทุกๆวันพืชมงคลนั้นก็จะมีการ หว่านเมล็ดมากเป็นพิเศษนะทุกคนครับ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับ คนเกษตรกรนะครับทุกคน Bilang ini ya, coba dah banyak.